จ่าชี้เป้าขยสกอร์กับแนวทางลูกหนังสุดไฉไลที่จะมีให้กันทุกค่ำคืนทางแอดตูน33ชมรมจ่าแตงนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับใครที่ติดตามพวกเราต้องบอกเลยว่าโอ้โหสุดยอดมากๆเลยก็ว่าได้นะครับเนื่องจากว่าฟุตบอลแตกกันเป็นว่าเล่นนั่นเองนะครับหน้าช่องนะครับผมก็มาตามนัดหลากหลายคู่นะครับส่วนใน4ตัวไฉไลนะครับที่เราจะมีเฉพาะในช่วงของการไลฟ์สดนั้นก็มาเต็มๆทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางคู่ของทีมชาติฝรั่งเศสที่ยิงกันเยอะนะครับคู่ของทีมชาติอิตาลีกับนอร์เวย์ก็มองว่านอร์เวย์นั้นจะบุกไปไม่แพ้ถึงขั้นเอาชนะนะครับไหนจะมีอัลเมเรียนะครับผมรวมไปถึงลากอลุนยานะครับที่อยู่ในเซกุนด้านะครับผมก็มาเต็มๆเช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงเฉพาะในกลุ่มของพวกเรานะครับที่ใครติดตามแนวทางลูกหนังนั้นต้องบอกเลยว่าสุดยอดเลยก็ว่าได้โดยเฉพาะในตัว mix นะครับผมที่มีเลกาเนสบูโกสแล้วก็ทีมชาติโปรตุเกสนะครับแล้วก็ตัวที่จะเน้นเป็นพิเศษ3ตัวนะครับทั้งทีมชาติโปรตุเกสทางฝั่งของอัลเมเรียแล้วก็ทีมชาตินอร์เวย์นั้นก็มาเต็มๆเลยนั่นเองนะครับดังนั้นต้องบอกว่าใครที่ติดตามพวกเรานั้นขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้นั้นฟุตบอลนั้นค่อนข้างจะแนวทางไฉไลมากๆแล้วก็มาตามนัดทุกแทบจะทุกคู่เลยนั่นเองนะครับดังนั้นไม่อยากจะให้พลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับก็อยากจะให้อยู่ในกลุ่มกับพวกเรานะครับที่แอดตูน33ชมรมจ่าแตงบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆเลยนั่นเองนะครับวันนี้ไปตามกันต่อนะครับที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับผมไปกันที่คู่ของกลุ่ม G นะครับทีมชาติมอนตาพบกับทีมชาติโปแลนด์ครับก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นทีมชาติโปแลนด์2สกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับทีมชาติมอนตานะครับ5เกมหลังสุดทุกรายการผลงานช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยมีความคงเส้นคงวาเท่าไหร่ชนะ2เสมอ1แพ้2เกมด้วยกันนะครับลงสนามเกมนัดล่าสุดในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกลุ่มนี้นะครับก็บุกไปเอาชนะฟินแลนด์ได้1-0แต่ว่ามอนตานั้นก็ตกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าในกลุ่มนี้พวกเขาเป็นรองบ๊วยนะครับอันดับที่4ของตารางคะแนน7นัดมีเพียงแค่5คะแนนเท่านั้นเองก็ต้องบอกว่าก็ถือเป็นทีมเพียงเป็นเพียงแค่ทีมไม้ประดับนะครับของกลุ่มนี้นั่นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของมอนตาครับโดยที่มอนตาตอนนี้ก็อยู่อันดับ ranking ฟีฟ่า166 ของโลกครับส่วนผู้มาเยือนอย่างโปแลนด์ครับ5เกมหลังสุดในทุกรายการผลงานช่วงนี้ค่อนข้างยอดเยี่ยมมากๆชนะ3เสมอ2ไม่แพ้ใครนะครับลงสนามเกมนัดล่าสุดนะครับในศึกฟุตบอลโลกกลุ่มนี้ก็เปิดบ้านเสมอกับเนเธอร์แลนด์มา1-1สถานการณ์ณเวลานี้นะครับของโปแลนด์ก็คือเป็นรองจ่าฝูงนะครับมี14คะแนนด้วยกันนะครับโดยที่มีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างเนเธอร์แลนด์นะครับอยู่เพียงแค่ อยู่เพียง3คะแนนเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเรื่องของประตูได้เสียนั้นก็ตามหลังถึง13ลูกด้วยกันโอกาสในการ เข้ารอบสุดท้ายอัตโนมัติก็ต้องบอกว่าค่อนข้างยากมากๆแต่พวกเขาก็น่าจะการันตีในตัวของการคว้าเพย์ออฟแล้วนั่นเองนะครับในแง่ของ head to head นะครับคู่นี้เป็นโปแลนด์ที่เหนือกว่ามากมายชนะ3จากขอครับชนะ4จาก4นัดที่เจอกันนะครับเกมแรกที่เจอกันโปแลนด์ก็เปิดบ้านเอาชนะไป2-0นะครับโจทย์อย่างที่บอกเลยว่ามอนต้านั้นก็ถือว่าเป็นทีมที่ไม้ประดับของกลุ่มอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็ผลงานในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้นั้นก็ใช่ว่าจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนนั่นเองนะครับแต่ถ้าว่าโปแลนด์แม้ว่าพวกเขานั้นจะ หมดหวังแทบจะหมดหวังนะครับในการเข้ารอบอัตโนมัติแล้วก็ตามแต่ด้วยคุณภาพแล้วก็มาตรฐานก็ยังดูดีกว่านะครับแล้วก็ ranking ฟีฟ่าก็อยู่เหนือกว่าด้วยเพราะว่าโปแลนด์นั้นอยู่อันดับขอครับอยู่อันดับที่33ของโลกดังนั้นดูแล้วโปแลนด์ก็มีโอกาสที่จะบุกไปยิงได้2สกอร์เชียร์ไปที่โปแลนด์ได้เลยครับไปกันที่คู่ของกลุ่ม L นะครับทีมชาติมอนเตเนโกรพบกับทีมชาติโครเอเชียครับก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นโครเอเชียที่ต้องยิงถึง2สกอร์ด้วยกันนะครับมอนเตเนโกรนะครับ5เกมหลังสุดทุกรายการผลงานก็มาดีในช่วง2เกมหลังสุดนะครับก่อนหน้านั้นแพ้มา3เกมรวดนะครับแต่ว่า2เกมหลังสุดก็ชนะคู่แข่งมา2เกมติดนะครับเกมนัดล่าสุดบุกไปเฉือนเอาชนะยิบรอลตามา2-1ครับโดยที่มอนเตเนโกรนั้นก็อยู่อันดับที่4ของตารางคะแนนก็ต้องบอกว่าพวกเขาหมดลุ้นนะครับผมในการไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยที่ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่81ของ ranking ฟีฟ่าครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างโครเอเชียนั้นพวกเขาก็ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างสม่ำเสมอนะครับชนะ4เสมอ1เกมนะครับเกมนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะหมู่เกาะแฟโรมา3-1โดยที่พวกเขาก็การันตีในการเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายตั้งไปสักพักหนึ่งแล้วนั่นเองนะครับโดยที่มี19คะแนนจากการลงสนาม7นัดนะครับก็ต้องบอกว่าภาพรวมของโครเอเชียนั้นก็ยังถือว่าทำได้ตามมาตรฐานของตัวเองครับโดยที่โครเอเชียนั้นก็อยู่อันดับที่11ของ ranking ฟีฟ่าณขณะนี้ครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้เจอกันเพียงแค่นัดเดียวนะครับก็คือเกมแรกที่เจอกันนะครับก็เป็นโครเอเชียที่ชนะไปได้4-0ซึ่งก็ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับผมก็ไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการเล่นให้ครบตามโปรแกรมแค่นั้นมอนเตเนโกรนั้นก็พวกเขาก็ผิดหวังนะครับกับการคัดเลือกฟุตบอลโลกครั้งนี้ก็ต้องไปเตรียมพร้อมกันใหม่นะครับกับอีก4ปีข้างหน้าแล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าเริ่มต้นสตาร์ทใหม่ส่วนทางฝั่งของโครเอเชียนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมอุ่นเครื่องเล็กๆนะครับแล้วก็อาจจะมีการ rotation ผู้เล่นค่อนข้างมากนะครับดังนั้นคู่นี้บอกเลยว่าโครเอเชียเหนือกว่าก็จริงแต่มีโอกาสที่จะชนะไม่ขาดสูงมากๆครับเฉียงไปที่มอนเตเนโกรครับคิดว่าวันนี้แพ้ไม่เกิน1สกอร์ครับไปกันที่ศึกฟุตบอลเซกุนด้าลีกนะครับผมไปกันที่คู่ของลีโอเนซ่าพบกับมาลาก้าครับก่อนเริ่มเกมนี้เป็นเจ้าถิ่นลีโอเนซ่าที่เสมอเสียหายนะครับลีโอเนซ่านะครับผม5เกมหลังสุดในลีกผลงานช่วงนี้ก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับชนะ3แพ้ไป2เกมด้วยกันเกมนัดล่าสุดบุกไปพ่ายแพ้ต่อเดปอร์ติโวลากอรุญญา0-3ครับโดยที่ลีโอเนซ่าตอนนี้นะครับก็อยู่อันดับที่20ของตารางคะแนนก็อยู่ในโซน ท้ายตารางโซนสีแดงนะครับ 13 นัดมี 14 คะแนนเท่านั้นเอง ก็ต้องบอกว่าผลงานตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวิง ถ้าเกิดว่าดูในเกมลีกอย่างเดียวนะครับ พวกเขาจะแพ้สลับกับชนะมาตลอด 5 เกมติดนั่นเองนะครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างมาลาก้าผลงานช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 เกมด้วยกันครับ ลงสนามเกมนัดล่าสุดนั้นเปิดบ้านเสมอกับกอร์โดบามา 2-2 โดยที่มาลาก้าตอนนี้อยู่อันดับที่ 16 ของตารางคะแนนมีเพียงแค่ 15 คะแนนเท่านั้นเองนะครับ แม้ว่าเรื่องของอันดับจะอยู่เหนือเลโอเนซ่ามากก็ตามแต่ก็เรื่องของแต้มนั้นก็ห่างเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นเองครับ ในแง่ของ Head to Head คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าคู่นี้ค่อนข้างสูสีในแง่ของฟอร์มการเล่นมากๆนะครับ แม้ว่าชื่อชั้นภาษีของมาลาก้าจะดูดีกว่าก็ตามแต่ก็ต้องบอกว่าการเล่นเกมเยือนของพวกเขายังไม่ค่อยดีเท่าที่ควร แต่ทางฝั่งของลีโอเดลซ่าก็ใช่ว่าจะเล่นในบ้านดีเช่นเดียวกันนะครับ คู่นี้มีโอกาสออกหน้าเสมอกันสูงครับ เชียร์ไปที่มาลาก้าครับ คิดว่ามีโอกาสบุกไปไม่แพ้สูงมากครับ 3 ตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงชอบเลยนะครับ ก็มีทีมชาติโปแลนด์ ทีมชาติมอนเตเนโกรครับ แล้วก็มาลาก้าครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก sub ทุกช่องทางออนไลน์ของ toonunited แล้วก็ฝากที่ชมรมจ่าแตง @ตูน33ด้วยครับ บอกเลยว่ากลุ่มของพวกเรานั้นมีทั้งแนวทางลูกหนังสุดไฉไลที่จะมีให้กันทั้งวี่ทั้งวันครับ นานาทัศนะก็มาจากผมเองจ่าแตงยังไงก็ฝากกันด้วยที่ชมรมจ่าแตง @ตูน33ครับ